สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คหัวแมกนีตรอนไมโครเวฟนะครับผม หลาย ๆ ท่านไม่ทราบนะครับว่ามันดีนะครับหรือเสียอย่างไรนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ เราใช้มิเตอร์นะครับผม ปรับตั้งย่านไปที่วัดนะครับ วัดสายขาดก็คือปากกาแตะกันแล้วดังนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ที่ขั้วสองขั้วนะครับ ผมนี่คือช็อตนะครับถึงกันนะครับขั้วสองขั้วไม่ขาด นี่คือดีนะครับ ผมสองนะครับ ใช้ปากกาแตะที่ขั้วนะครับกับตัวนะครับ แบบนี้นะครับขั้วบนและขั้วล่างนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ นี่คือดีนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ เราตั้งค่าใหม่นะครับ ผมปรับการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าวัดความต้านทานขดลวดนะครับ วัดโอห์มนะครับ ผม ทีนี้เราแตะที่ตัวนะครับ ตัวขั้วนะครับกับตัว body นะครับ ผมนี่ไม่มีเกิดตัวเลขขึ้นแบบนี้นะครับตัวนี้มีค่าความต้านทานเกิดขึ้นนะครับ ผม เวลาเราเช็คที่ตัวหัวแม็กนะครับ ต้องไม่มีค่าความต้านทานนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือขั้นตอนที่สามนะครับ ก็คือดีนะครับ เมื่อสามขั้นตอนนี้ดีแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนี่เลยนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เรานำมาประกอบกับตัวเครื่องแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ปกตินะครับขั้วไหนก็ได้นะครับ ตรงจุดนี้ขั้วไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูด้านในเตานะครับ ก็นะครับเรานำน้ำใส่แก้วแบบนี้นะครับ ทดสอบนะครับ เปิดเครื่องทดสอบนะครับ น้ำเดือดนั่นก็คือสินค้าหัวแม็กชิ้นนี้ของท่านใช้งานได้ปกติดีแน่นอนนะครับผม ขอบคุณครับ